ยินดีต้อนรับคณะนิเทศบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาปีงบประมาณ 2568 โดยคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ยินดีต้อนรับ ดร.มินมนัส วันมหิน สลังสิงห์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 นายวิเชียรแสงสุมาศ ประธานศูนย์เครือข่ายที่ 5 หินกองทุ่งหลวง นางสาว พรพิมลศรีเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะโพนทอง นายมานิตสลังสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาหยวกประชาสงเคราะห์ นางสาวชัญญาอินทริกานนท์ ศึกษานิเทศ โรงเรียนบ้านส้มโฮง ตั้งอยู่ที่บ้านส้มโฮงหมู่ที่ 16 ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ 16 ตารางวา มีเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือบ้านส้มโฮงหมู่ที่ 7 และบ้านส้มโฮงหมู่ที่ 16 ประวัติโรงเรียน เดิมชาวบ้านส้มโฮงได้นำบุตรหลานไปเรียนที่โรงเรียนประชาบาลตำบลสะคู ด้วยการเดินทางลำบากและห่างไกลต่อมาปีพุทธศักราช 2492 จึงได้ดำเนินการขอแยกมาเรียนที่ศาลาวัดบ้านสูงยางหรือวัดบ้านส้มโฮง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีนักเรียนรวม 66 คน นายเพชรอัคฮาดเป็นครูใหญ่และนายกมลธนมูลเป็นครูน้อย ปัจจุบันบริหารงานโดย นายอเนกสามิบัติ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มโฮง โรงเรียนบ้านส้มโฮง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 34 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นายอเนกสามิบัติ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มโฮง นางคำพองเกตวงศ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางทิพิชาสามิบัติ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวนริศราก่ำสนาม ตำแหน่งพนักงานราชการ นางอรพินภูนาใบ ข้าราชการบำนาญครูจิตอาสา นายยุทธนาอินพิลา ครูอัตราจ้าง นางสาวพิสมัยวงศ์ทิพย์ ตำแหน่งครูธุรการ นางวาสนาเมืองสองชั้น นักการภารโรง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านส้มโฮง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ ใช้เทคโนโลยีน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและชุมชนมีส่วนร่วม ปรัชญาของโรงเรียน สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สีประจำโรงเรียน สีเทาแดง โรงเรียนบ้านส้มโฮงได้ดำเนินการงานทั้ง 4 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปรับปรุงพุทธศักราช 2560 และจัดทำกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดทำและพัฒนาการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ดำเนินการประเมินผลการวัดผลและนำผลไปในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาตลอดจนประสานงานส่งเสริมให้ชุมชนท้องถิ่นและสังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษารวมทั้งเป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาได้มีการดำเนินการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายปัญหาและความต้องการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในการใช้งบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในการใช้งบประมาณตามระเบียบการบริหารการเงินและพัสดุ มีการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบและจัดทำสรุปและรายงานผลในการบริหารงานด้านงบประมาณ ด้านที่ 3 ด้านบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการวางแผนดำเนินงานจัดหาอัตรากำลังและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายปัญหาและความต้องการ จัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และประเมินผลพัฒนาการปฏิบัติงานและมาตรฐานภาระงานดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรสู่ความเป็นมืออาชีพโดยวิธีการที่หลากหลาย มีการส่งเสริมวินัยคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และจัดสวัสดิการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานบริหารทั่วไป ดำเนินการจัดรูปแบบการเรียนการสอนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาตามที่ขั้นพื้นฐานกำหนด และมีการพัฒนาเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ทำข้อมูลนักเรียนอย่างเป็นระบบและพัฒนาอาคารสถานที่จัดสภาพแวดล้อมที่ดี มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานและดำเนินการจัดระบบการควบคุมภายใน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาเครือข่ายการจัดการศึกษาของบุคคลชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านส้มโฮงขอขอบคุณค่ะ